ครับผมพร้อมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ะช่วงนี้ก็ดีผมทำยังไงครไม่ติดอะไรเราเราอยากคุยเรื่องอะไรก่อนต้องก็แปลว่าเรื่องอะไรกับบุ๊มได้หมดเลยฮะไม่ก็คุยเรื่องนี้กับบิ๊ครับพี่ิกแบ็กก็ก็ระแสดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับแบบวี e ีเลยใช่ครับอย่างี e ีล่าสุดก็เจ็ดล้าน ายอดเทรนบอกว่าโหทุกคนแบบสู้มากแบบนิวอะไรนะไฮนิวใช่ไหมไฮนิวอาทจจะต่ออะเป็นไงบ้างกระแสเป็ยังไงเมื่อกี้กระแสก็ดีเลยครับผมได้แบบว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบเจ็ดล้านได้แบบเป็นแบบไฮนิวเลยใช่ครับแล้วสังเกตบ้างครับผมเป็นด้านพ่อคู่ ไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยุ้ยมาตัดสิไปก่อนไปไหนอ่ะรีบกว่าแม้ใช่เป็นห้องเก็บของแต่เราเริ่มก่อนอาจารย์ไม่มีนะครับเราเข้ามันอยู่ในอ๋อหลักหนามันมีเหรอครับอาจจะไม่อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้จริงเราก็อินเสิร์เหรอก็จริงเรามันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดีอ๋อยู่จริงเลยเหรอไม่มันอยู่ที่จังหวะจังหวะมันแบบมันทามมิ่งพอดีตอนนั้นว่าแบบ ยังไงดีนะสองคนด้วยอะไรกันบ ok ้างครับก็อย oh ่างไร้นคนมองว่าสถานที่มันไม่น่าเอื้อแต่ว่าทุก็เราก็ไปได้ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบหูแคบมากเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นจ้าก็อย่างน้อยก็วางเตียงนะเล่าที่ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างในฉากซีนนั้นน่ะการถ่ายทำการถ่ายทำการถ่ายทำก็จริงจการถ่ายทำก็เข้าเป็นไปได้ราบลื่นราบลื่นราบลื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการ บีบมาหมดแล้วดนการออกแบบมามาหมดแล้วจริงๆครับก็เป็นเป็นอีกซีนที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆทั้งทั้งเราด้วยแล้วทางทีมงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยแบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าเราดูแล้วก็ก็ออกมาตามที่เราแบบตั้งใจจริงแต่ว่าในขาดคุณภาพก็ต้องมีกับเราว่าใช่ใช่ไม่ใช่ว่าดีไซน์ออกมาใช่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 ก็ออกเสนออะไรนะ ก็ต้องพูดกับเราอยู่แล้วเพราะาไม่ได้ฉากนี้เราไม่สองคนว่าดีไซน์ออกมาแบบนั้นเพาเขาเขาเขาบีบไปยังไงก็เอ็นซีของเราของคู่เราเนี่ยของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวตัวเราที่เป็นแบบหนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่ไม่เคยมันก็อาจจะแบบจะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบเขาเราพูดอะไรนะบ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินอ่ะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรอย่างเงี้ยแว่า เออไว้ใจเราเถอะอะไรเงี้ยนะใช่เราก็ก็ทําตามที่เขาแบบดีมาทุกอย่างใครใครงช่เราเขินเราเขินกว่าเราเตัวคาแรคเตอร์เราเผลอใช่เราพร้อมในเรื่องคาแคเตอร์ไปถึงเฟิร์สหรอเออเฟิร์สไปถึงว่าคาแรคเตอร์ไม่ถึงเฟิร์สยังไม่พอเป็นไงบ้างกับซี่นี้คาแรคเตอร์เหรอฮะเออเขาบีบยังไงว่าในเอ็นซีอันเนี้ยก็บีบแบบว่าแบบประมาณนี้ ประมาณแบบภาพภาพรวมประมาณประมาณเขาอยากให้คแรคเตอร์เรัแบบเหมือนว่าใจตรงนันต้องเป็นางเี้นอ๋อก็เหมือนเขาบอกว่าเจดก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันผมก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าโดวของชันดีอะไรเงี้ยใช่ ก็หลังจากอ่านก็จริงๆจริงเขินนั่นเองไม่ได้อ่ะเขินนั่นแหละดูเพราะว่าอีพีเจ็ดเราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบในโอได้แล้วแบบคือขาผมไม่ติดพื้นเล้วผมแบบว่าใช่เขินเขินมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบชอบสีน้ำจริงไม่เข้าไปดูไหมไปถึงที่แป็นๆปเขาแท็กมาดูฮะผมดูผมดูเขาจะแท็กฉากไหนอีพีเจ็ดใช่ไหมอะไรโมเมนต์ไหนเขาอยากจะบโมเมนต์ไหนอีพีไหนนีอะไรเขาแท็กมา อันนั่นไงโมเมนต์นั่นไงส่วนใหญ่ก็ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเต้นหน้าหฮานเพราะว่าแบบมีเพลงเพลงเราด้วยอะไรเงี้ยใช่กับกับซีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซีนนี่เขาแท็กมาหมดแหละใช่ครแล้วก็ผมก็คิดว่าเนห้องเก็บของมันให้ดูประสาทมันมันเกิดอะไรขึ้นมาว่านอกจากของมันเองมันร้อนหรือว่ามันยังไงบ้างมันยุ่งครับหลักๆเลยคือยุ่งนะแบบว่าเรา ถ่ายไปอย่างสมมุติเราถ่ายคัดแรกเสร็จคัดต่อมาแขนเราแดงละเนี่ยเราก็ต้องมาคอยกบเงี้ยครับแดงเพราะว่ายุงใช่ครับและอะไรต่อเราไปมันต้องอินโฟไว้มาหรือว่ายังไงคุยไม่ไม่ไม่มีนะครับคือเล่นตามที่ตามบทใช่ตามบทเลยอันนี้เขินกันเองครับแต่ก็แบบว่ามีเสียงเสียงพักช่วงชมเราชมดีมากพี่กอบพี่แม่ครับพี่น้วงเลุกอยู่แล้วอันคัด ผมไม่ดูเลยผมดูแค่ในโรงกับพีมมันเขินดูแค่ทีอื่นไม่เขาดูไม่ไหวดูไม่ไหวจริงคือแบบปกติอะถ้าเป็นอีพีอื่นอะเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยดูหลายรอบแต่พออีพีนี้เขาบอกเขาบอกผมว่าเขาไม่กล้าดูมันเขินมันเขินตรงไหนมันเขินตรงไหนมันเขินทุกตรงเออครับแล้วเต้นดูอีกรอบเต้นหรอนั่นก็ กลับมาดูคืนนั้นเลยอีกรอบหนึ่งมาเก็บดีเทลว่าแบบไอ้มันมีดีเทลตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราหลุดไปที่แบบไม่ได้ปกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูในฮอมันแบบเสียงคลีทค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีนดีเทลเล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนทก้กระเปเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบเราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราเราชอบตรงไหนป่าอะไรเงี้ยพเรื่องเพลงเนาะแต่หลายคนแบบว่าไม่ยินทีค่ะ จริงจริง,รงที่ทุกคนได้ฟังไปในใน,ในซีรีส์ก็คือจะเป็นวันวันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเรามันไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นที่ออกมาก็เลยแบบเขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ยไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะว่าอยากให้เพลงเราออกแล้วในในฉากนั้นแต่ว่าตอนที่ไปอัดอ่ะคือเสียงยังไม่พร้อมก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลงแต่ตอนเนี้ยคือไปอัดใหม่แล้วเต็มเต็มทั้งเพลงแล้วก็จริงๆอีกไม่นานหรอกพอนอ,อาจจะยังยเพราะว่าล่าสุดนี้เพลงฮลิต มันจะปล่อยใช่ก็เลยแบบอาจจะต้องเม้น์ไปนิดนึงใช่คนก็่อน้างจะดรามาิดนึงื่อได้ไปเหตุเพระความราม่าเรื่องอะไรล่ะครับอะจริงๆจริงๆใกล้แล้วแหละครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็อยากทำให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ที่ดีที่สุดใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อาจจะปล่อยแล้วแ้วก็ อีกไม่นานจริงๆนะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ฟังแล้วค่ะที่ผู้ังฟังอย่างไรฟังแค่ท่อนหกครับพี่ต้นไม่ให้ฟังแล้วพี่ต้นบอกว่ารอฟังทีเดียวไ่่ะมอใชเรารอเซอร์ไพรส์ทีเดียวฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วฟังถ่ายวันมากแล้วน่าจะเป็นบีกันอะแต่ก อีกสี่พีจะมาในอีพีไหนเอ๊ะอาจจะเป็นสิบสามใช่ครับอันสี่ก็คือเป็นเพียงคู่ที่เขากำลังคิดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่าก็คือตอบกันว่ามีแน่ๆอะไรนะฮะที่มีสิบสองจะมีสิบสามสิบสี่มีสิบสามสิบสี่เปิดพูดไปเรื่อยนะดีดีอธิบายว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าแธิบว่าที่เราเห็นนล้วก็แค่ขอนั่นคือแค่เริ่มอันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เลยนิดเราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นการโกงที่ตัดขึ้่เราถ่ายจบไปแล้วยไปจบกันเถอะว่าไม่นอีกมั้ยหลังจากนี้ไปที่จะจับตามองฉากไหนหรือว่าอีพีไหนเช่าที่ผมอันนี้เนี่ยเช่าที่ผมดาวนะผมว่า EP 9ีเกนี่ยเป็น EP ที่น่าจับตามองจับยังไงนที่แย้าตั้งตารอเพราะว่าเป็น EP ที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอันนี้ สปอยกั้มันนี้นี่เลยหน่อยว่ามันยังไงคือผมพูดได้แค่สองคำเท่านั้นว่าสะบัวแล้วพี่ต้นเห็นด้วยกับน้องไหมผมผมคิดว่านะอีก้าหวานหวานเลยอ่าสะบัวเตินน้ำตาลตัดขาเลยเออถึงพวกเราก็เราไม่ได้แค่จับมือกันถ้าพี่ลุยเหรอไม่เราเรา สุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานกับเขาแค่ไหนท้ายเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดีเห็นม้าเห็นมีมนีที่มาตัดมั้ยมาตัดมาอยู่ด้านหน้าเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อนก็เรื่องจริงผมผมพูดหมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หรือไปในเรื่องจริงในชีวิตในซีรีส์ในชีวิตในซีรีส์ในชีวิตเราเป็นเป็นพาร์ทเนอร์เราเป็นพี่น้องกันครับมีโอกาสท้พาร์ทเนอร์ไปทางไหเป็นแบบว่า พานเนอร์ชุดแป้งทอดถ้าพูดนรงพี่จะเข้าโคเอแคนนะพี่ก็ใส่เสื้อเบอร์ห้าหกนะโอ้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 ยอ้โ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 อ้อ้อ้โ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 อ้อ้โอ้โม้โอเโอดีอ้โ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 อเโอ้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 ้วอ้วยออกโ้โอ้โอ้้อ้ออ้โ้ออออ คือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกําลังนั่งรถตู้กับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้คือกําลังจะจอดาลังจะจอดที่ตรงแบบด้านหน้าแหละฮะแล้วก็เหมือนแบบอันนี้เราก็ไม่ได้มองชัวร์แต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้ารถตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็เหมือนไปนั่งใต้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 คอนโดแหละครับแล้วก็ ก็ฟิวน่าจะแบบกี๊อะไรเงี้ยใช่ใช่ใชแต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พี่พี่ตัวตู้ก็บอกว่าแบบเออเหมือนเหมือนจะใช่นะอะไรคือเขาก็รออยู่แล้วเหมือนจะครับเพื่อนก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นยี่ห้ออืมอันนี้เพื่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้อยู่แล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็ก็ไม่ก็ยังไม่ชัวร์ครับเคยเจอเขาก่อนไหมเพื่อนอะไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆใช่ครับแบบไม่ไม่ พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปสบตาเขาว่าว่าเออเราอะไรนะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบการเห็นการไม่ไม่เจอครับหลังจากเหตุการณ์ก็ใช่ไม่ไม่เจอเลยนะเรื่อเหตุการณ์นั้นก็เราก็พยายามลงมาเราก็เช็คตลอดว่าแบบเออมีมีใครไม้หรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เจอ ก็คือเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆคนไหนตามเราไปถึงคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นสนน่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มทีจ่จริงๆแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอแฟนพี่ๆแฟนคลับเงี้ยเราก็เราก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราก็ไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยจริงๆรวมถึงทุกคนนั่นแหละใช่ครับเราก็ไม่อยากให้แบบให้ ให้แบบซัพพอร์ตกันจริงๆก็ตางานอะไรอย่างเงี้ยคนเคยเจอไหมคะเหตกานไม่เคยครับอ๋อหมายถึงอ๋อเจอเรื่องพี่เตินนี่แหละครับเอาหมมายถึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมไม่ใช่เธออ๋อหมาถึงแบบผมเคยโดนตามไหมนี่หหรือเราไม่รู้ตัวอจจะไม่รู้อจะไม่รู้นนี้จะามข้างกันเป็นผมแล้วละตามตาม แล้ว่าจริงๆคนเป็นคนแบบทั้งสังเกตอะไรเนี่ยอ่ะไม่นะอาจจะอย่างอาจจะบางทีอาจจะว่าตอนมีพี่เลิกคอยดูแลเราไม่ไงไม่ไงคนอธิบายบางทีตรงฟุ้งๆอยังไงอาจจะแบบว่าสมมติถ้าแบบมีคนมองแบบจ้องเราจริงๆเราถึงจะรู้สึกไงครับถ้าแบบถ้าเขาเนียนเราก็เราก็ไม่เห็นก็คือปกติก็คือไม่เจอไม่ยังผมยังไม่เคยเจอ ี่่จะฝาาาากกบออเเเขม้วถครับผมก็จริงถ้าชื่นชอบเราจริงชื่นชอบต้นจริงชื่นชอบน้องจริงจก็มาเจอกันที่งานต่างเป็นที่งานดีกว่าแบบมาทักทายกันได้ไงเราก็แบบเราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้วโอเคนะคะโอเคเอาแตปิดท้ายแหลก่อกเอาแต่หอครับผมเพลงเพลงเพลงต้นใช่ไหมครับว้าวว้าวไปไม่รู้เวนหมดใดสิฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจไม่เป็นเหมือนใครไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้เธอนี่ดีเพ่างไรใช่หรือเปล่าว้าวนี่เขาขอรับได้นะครับไมเลยบอกไม่เคยฟังเขาเคยฟังแค่ตอนในในซีรีส์แค่นั้นเลยใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแล้วเพลง เพลงไหนนะผมจำเนื้อได้ทั้งเพลงค่ะโอเคค่ะขอบคุณครับ